พาไปดู ซี อี ยี่สิบแปด สวัสดีครับ เฮียตี๋ล้อโตครับ เดี๋ยววันนี้มาดู เอ่อสองพันยี่สิบอ่ายี่สิบเอ็ดแล้วสิ ตัวนี้สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดประมาณนี้ฮะ เพราะว่าน่าจะวิ่งหลายร้อยโลอยู่ นะฮะ น่าจะได้ป้ายขาวไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดู ซี อี ยี่สิบแปด งานสีเข้ม นะครับ งานสีเข้มแล้วก็ ยางด้วยรัดยางด้วย NITTO นะฮะ กดหน้าที่หนึ่งหลังสองเนี่ยรถใช้งานครับ รถใช้งานแล้วสวย ลองดูระยะไกลๆก่อนนี่ฮะ ทางนี้เลย ลองดูระยะไกลๆก่อน นะครับ รถใช้งาน นะครับ แล้วก็ดูฮะ เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยว present นิดนึง นะฮะ ตัวนี้สีเข้มนะฮะ ซี ยี่แปด หกรูเอ้ยโทษที RE สามศูนย์หกรู RE สามศูนย์ หก รูนะครับ เอ่อรัดด้วยยาง NITTO สี่สองศูนย์ เอส ดี นะฮะ เป็นตัวที่ขายค่อนข้างที่จะดีมากๆนะฮะ แนวขาซิ่งนะครับผม แล้วก็แม่ตัวนี้มันช่างเหมือนกับ ซี แปด มากๆเลย แต่มันคือ RE สามสิบ นะ ผมบอกก่อนแล้วออฟลักษณะแบบเนี้ยแล้วสีเข้มแบบเนี้ย โรงงานนี้ไม่แพงครับ ในราคาพิเศษนะฮะ แล้วดูทรงใส่ยางใส่ล้อแล้วเดี๋ยวดูทรงนะฮะ หน้าหนึ่งหลังสองโคตรแหลมโคตรสวยเลยนะฮะ งานดีๆแบบนี้ล้อสวยๆแบบนี้ โปรโมชั่นแบบนี้เจอกันที่เฮียตี๋ล้อโตทุกสาขานะครับ แล้วเจอกันขอบคุณมากครับ